อยู่ รังผึ้งใหญ่เหรอ
ใหญ่เพิ่งลำเนี่ยนะเพิ่งลำแล้วเนาะเนี่ย
อ๋อรังผึ้ง อ๋อ รัง นี่ต้องระวังนะ
เพราะมันทำ
มันจะ ต่อยคนไหม
มันไม่ต่อยหรอไม่ต่อยหรอ
ฮะกัดคนไหม
ไม่ต่อย
อ๋อรังผึ้งนะ
ไม่ค่อยต่อย
เหรอ
ที่ทำบุญสงนั้นเจดีย์ไอ้เสริมน้ำพระราชยังไม่ค่อยต่อย
เหรอ
เขาเยอะมันนะเอากองหอมเลยเอาพร้อมเลยไม่ค่อยต่อย
อันนี้สามรังอ่ะโอ้กี่รังเนี่ย
โอ้เยอะ
โอ้หลายรังนี่นะ
ที่ไอ้
โอ้ ฮะ
เข้าเรา
โอ้
เขาโบงแล้วมันเขาโบงนอกก็ดี
รังผึ้งนะ แล้วมันไม่แตกรังเหรอ มันไม่ต่อยคนเหรอ
ไม่ต่อยไม่ต่อย
โอ้มี